ศาลปกครองนัดไต่สวนคำร้องคุ้มครองชั่วคราววันพรุ่งนี้นะครับกรณีกรมการกงสุลสั่งถอนหนังสือเดินทางอดีตนายกทักษิณครับ นายวัฒนาเตียงกูลทนายความผู้รับมอบอำนาจจากอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรระบุว่าวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ศาลปกครองนัดไต่สวนคำขอคุ้มครองชั่วคราวเพื่อให้ใช้หนังสือเดินทางได้ต่อไปเพราะหนังสือเดินทางยังเหลือระยะเวลาอีกยาวนาน โดยในส่วนของทนายมองว่าคำสั่งไม่ชอบและอดีตนายกทักษิณขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมายในฐานะคนไทยที่มีสิทธิ์จะเดินทางไปที่ต่างๆไม่ได้ฟ้องเพื่อเล่นเกมการเมือง แต่ต้องการใช้สิทธิ์ตามกระบวนการยุติธรรมอย่างตรงไปตรงมาและเมื่อถูกระงับหนังสือเดินทางก็ย่อมเดือดร้อนเป็นธรรมดาเนื่องจากคนที่เดินทางไปต่างประเทศนอกจากจะใช้หนังสือเดินทางเข้าออกประเทศต่างๆแล้วยังต้องใช้ในเรื่องอื่นๆอาทิธุรกรรมการเงินด้วย การฟ้องร้องอธิบดีกรมการกงสุลดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคมโดยอดีตนายกทักษิณมอบอำนาจให้ฟ้องกรณีถอนหนังสือเดินทางเลขที่ อยู่ เก้าห้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่ง และ แซด ห้าสามศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด และขอให้ศาลกำหนดวิธีคุ้มครองชั่วคราวก่อนพิพากษากับ